สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่องอูทู Channel ค่ะ วันนี้ค่ะทุกคนเห็นตามข้างหน้านี้ไหมคะนั่นนะคะเราจะมาเล่าถึงจุดเริ่มต้นของการติ่งนะคะ อันนี้จะไม่ใช่ใครที่ไหนคือจากเพื่อนเองนะคะ เพื่อนเรานะคะชอบ Red Velvet มากๆนะคะ Red Velvet คืออยู่ในเส้นเรื่องของเพื่อนแล้วนะคะ เราก็ชอบเหมือนกันเราก็ฟังเพลง ซึ่งค่ะล่าสุดนะคะเพลงของ Red Velvet นะคะนั่นคือ Feel My Rhythm นะคะก็สามารถไปฟังตามกันได้นะคะ ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้กันนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ มาเดี๋ยวเราจะมาเล่าถึง การเป็นติ่งของเพื่อนกันนะคะ ซึ่งจะบอกว่า เราเป็นคนที่ป้ายยาเพื่อนเอง เพื่อนคนนั้นก็ไม่ได้ใช่ใครที่ไหนนั่นก็คือคุณมนัสแก้ววารานะคะนั่นก็คือนัทนั่นเองนะคะซึ่งถามว่าไอ้จุดเริ่มต้นของการติ่งของเพื่อนเราอ่ะเป็นไปได้ยังไง คือจะบอกว่าการติ่งของเพื่อนเรานั้นอ่ะ ก็คือจุดเริ่มต้นมาจากเพลงเพลงหนึ่งค่ะ ที่นางแบบว่าชอบมากๆมากๆเลยนะคะ ซึ่งวันนั้นเราไปทำโปรเจกต์ ที่มหาลัยค่ะ แล้วมันเหมือนมีโน้ตบุ๊กสองเครื่องเนาะ ประเด็นคือเราก็ไปเปิดเพลง อ่า เราเหมือนเปิดเพลงเร็วเลยเพราะว่า ตอนนั้นคือ เราฟังเปิดเพลงให้มันผ่อนคลายทั้งหมดทั้งแก๊งเลย ซึ่งเพลงแรกที่เราเปิดนั้นก็คือ Bad Boy ซึ่งตอนนั้นไม่จำไม่ได้ว่ามันใช่เขาคร่าวๆแบบนี้หรือเปล่านะคะทุกคน แล้วก็พอมาเพลงที่สอง เพลงที่สองเนี่ย รู้สึกจะเป็นเพลงไซโค แล้วเพื่อนบอกว่า เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมันคือเพลงอะไร ตอนนั้นจำไม่ได้ว่ามันนัดฟังเพลงอะไร ระหว่างสองเพลงนี้ ถ้าเจ้าตัวเห็นคลิปนี้ก็เฉลยให้กูหน่อยว่าวันนั้นนะที่กูเปิดอะมีเพลงอะไรบ้าง คือวันนั้นอะเปิดจริง แล้วแบบว่ามันเปิดแบบว่าสุ่ม คือเลี้ยวไปเลยทั้ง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  playlist แต่จำไม่ได้ว่าตอนนั้นที่ นางอะหยุด stop ที่แบบว่าเอ้ยเพลงนี้เพลงของใคร นั่นอะเพลงอะไร ไม่แน่ใจระหว่าง Bad Boy กับ Psycho อ่ะถ้ารู้อะช่วยหยุด stop ให้ ช่วยบอกให้กูหน่อย ถ้ามันดูคลิปนะ บอกกูหน่อย ว่าเพลงนั้นอะเพลงอะไร ไม่แน่ใจระหว่าง Psycho กับ Bad Boy หรือ Power Up เนี่ยแหละทุกคน จริงๆเนาะตอนนั้นมันคือมันมึนๆงงๆ จากนั้นเราความป้ายยาเป็นเหตุสังเกตได้ทุกคน ป้ายยาหมดนางถามว่ามีใครบ้าง ซึ่งเราตอบก็ตอบแบบว่ามีพี่ Irene พี่ซึงกิพี่ Wendy พี่ Joy แล้วก็น้อง Yeri ทุกคนลองคอมเมนต์กันมาได้ว่า นางมนัสเนี่ย ชอบ คนไหน อยากให้นางเฉลยนะ นางเฉลยนี่จะฮามากเลยนะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะใบ้ choice สอง choice นี้ให้ค่ะทุกคนระหว่าง พี่ Irene กับพี่ Wendy ซึ่งสอง choice เนี้ยนางก็ชอบทั้งคู่แต่แต่แต่นางชอบคนเนี้ยมากที่สุด มากๆถึงกระทั่งว่าตั้งวอลเปเปอร์ในโทรศัพท์ทุกคนซึ่งตอนนั้นจำได้ว่าเรากับป้ายยาตอนแรกอะไม่แน่ใจระวังเราป้ายยาพี่ Joy หรือน้อง Yeri เข้าใจทุกคนเข้าใจ feel ว่าพอเราป้ายยาเสร็จปุ๊บ นางก็เปิดเปิดเปิดตลอดนางก็ถามเราว่าเอ้ยคนนี้ใครยังไงเพลงเพลงอะไรบ้างอัลบั้มกี่อัลบั้มซึ่งณปัจจุบันนี้นางรู้เยอะกว่าเราเลยด้วยซ้ำแล้ว เป็นที่สังเกตได้ว่า นางซื้ออัลบั้มมาแล้วคือมันพูดนานมากว่าจะซื้ออัลบั้ม นางก็ไม่ซื้อสิตั้งแต่ Queendom อ่ะยังไม่ได้ซื้อ แต่ซื้อมาลิทึมันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเรามีอะไร Glitter Season นางก็ซื้อมาแล้วคิดดูเอาทุกคนนางเก็บตังค์เพื่อซื้ออัลบั้ม แล้วมา Feel My Rhythm นางก็ซื้อมาแล้วนะคะแต่แต่ไม่รู้ว่าตอนนั้นอะ ตอนนั้นเราลุ้นกันอยู่ตรงในร้านสตาร์บัคว่าได้ของใครใช่ไหมคือนางลุ้นอะอยากได้เมนคนนี้มากที่ชอบมากๆแต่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 เราได้นางอะได้พี่ Joy มาก็นางก็บอกโอเคฉันได้มาฉันก็โอเค แล้วก็พูดอีกว่า ฉันรอว่าอัลบั้มต่อไปอะจะออกไหมหรือไม่ก็จะซื้ออัลบั้มย้อนหลังไม่ก็ Queendom หรือว่า อ่า ยูนิคพี่ Irene พี่ซึงกิหรือไม่ก็พี่ Wendy หรือพี่ Joy ซึ่งตอนอัลบั้ม White Water Light Water Water Light Water ของพี่ Wendy อ่ะนางก็ไม่ได้ซื้อ พี่ซึงกิพี่ Irene กลางก็ไม่ได้ซื้อเพราะความที่ซื้อไม่ทันเป็นเหตุสังเกตได้อ่า ก็จะเป็นเนาะ ทุกคน บอกเลยว่านางชอบมาก เราให้คำใบ้ไปว่า มีสองคนเนี้ย ที่นางชอบมากๆแต่จะมีคนหนึ่งที่นางชอบมากๆที่สุดถึงกระทั่งว่าตั้งวอลเปเปอร์ในโทรศัพท์ ต้องให้ choice ไปคือพี่ Irene กับพี่ซึงกิฝากนะคะอย่าเฉลยคนอื่นนะจ๊ะแต่ ขอคำตอบว่าวันนั้นที่กูเปิดในมหาลัยอะ เปิดเพลงอะไรวะคือจำได้แค่สาม choice เพลงคือ Bad Boy Psycho แล้ว Power Up นั่นอะไม่แน่ใจว่านั่นอะ เปิดเพลงอะไรให้นางฟังและนางถึงได้จะอยู่แต่ตอบว่าฉันนั้นชื่อนั้นพูดเพลงอะไรมันบอกว่าเพลงเพลงดี taste ดีมากว่าโหสุดป่ะ สุดมากล่าสุดก็คือนางรู้ทุกเพลงแต่เราเคยทำคลิปคลิปนึงแต่ว่าไม่ได้ลงเพราะว่าเพื่อนบอกว่าเออ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนเก็บไฟล์หรือว่า ไม่ได้ตัด อันนั้นนานแล้วเราทำแล้วอยู่ในหอเก่าด้วยประเด็นหอเก่าด้วย ก็เลยแบบว่า เออเดี๋ยวคลิปนั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าหาเวลาว่างๆเราก็จะแบบเอาเพื่อนที่เป็นทหารตอนนี้คือนางน้องแม็กซ์นะคะแม็กซ์เนี่ยคือกำลังเป็นทหารอยู่ค่า นางออกมาเมื่อไหร่เราจะรวมตัวอาจจะนะอาจจะรวมตัวมาทำคลิปกันเนาะหรือไม่ก็อาจจะรวมตัวแบบรวมตัวไปกินข้าวแล้วอาจจะทำคลิปก็ได้เนาะแต่อยากได้คำตอบจากเพื่อนคนนี้มากคุณมนัสนะคะที่แอบชอบคนชื่ออุ้ยขอโทษนะคะที่หลุดปากไปหน่อยนะคะ ช่วยบอกหน่อยว่าวันนั้นอะที่ไปเปิดมหาลัยอะที่เราทำงานอะวันนั้นอะ เปิดเพลงอะไรแค่นั้นเองอยากรู้เพราะตอนนั้นความจำความจำเหมือนแบบเอ๊ะเปิดใส่ขู่ เปิดแบบบอย หรือเปิดเพราะว่าอัพนั่นแหละทุกคน นางจำตอนนั้นได้ นางชอบมากนางก็แบบโอ้โห คลั่งเดี๋ยว ยิ่งกว่าเราอะเราที่แบบว่าตอนนั้นเราตอนเนี้ยถึงปัจจุบันคือชอบชอบ เอ็กโซ ใช่ไหม เอ็กโซ ที่ว่าแบบเราแบบโอ้โหรู้ข้อมูลโอด ดีเพลงนี้เอ้ยมึงมาฟังเพลงนี้ดูเอ้ยนี่นี่ขายให้แทบตายพอขาย Red Velvet แป๊บเดียวโอ้โห นางรู้ทั้งอัลบั้ม ทั้งของเวอร์เกา เวอร์อังกฤษ โอ้ยญี่ปุ่น นางรู้หมดเลย แล้วอัลบั้มนั้นอะนางรู้ทุกเพลงแล้วให้เราเดาเราก็เดาไม่ถูกเพราะว่าเราไม่ได้ฟังหมดทั้ง track ใช่ไหมแต่นางฟัง track ทั้งหมดตอนนี้นางก็ไปชอบไอยูเหมือนกัน นะคะเอาล่ะความป้ายยาตอนสมัยนั้น จนมาถึงปัจจุบันนะคะเราจะฝากมาบอกทุกคนด้วยนะคะว่าทุกคนคะใครที่อยู่ด้อม Red Velvet ก็สามารถนะคะคอมเมนต์ได้ว่าชอบอัลบั้มไหนมากที่สุดซึ่ง จะดูเพื่อนเราว่า ดูซิว่ามันอะ ชอบเพลงไหนมากที่สุดไม่ต้องเดาความที่นางฟังเยอะใช่ไหมฟังคนเยอะเป็นเหตุสังเกตได้แล้วแบบว่า พูดไปอะเราก็พูดไปว่าถ้า Red Velvet อะจัดคอนเสิร์ต จะพามันไปดู คือจองบัตรอะคือรอว่า Red Velvet จัดคอนเสิร์ตถ้าคอนเสิร์ตมาไทยปุ๊บ เอาละการเก็บตังค์ของพวกเราก็มามาไม่พอวันนั้นจะกดบัตร แล้ว ไม่รู้ละถ้าวันไหนที่กดบัตรเราจะบอกนางว่าเฮ้ย เตรียมตัวหน้าเว็บได้ใส่ได้เลย จะพานางไปดูคอนเสิร์ตจริงๆค่ะทุกคนนางอะอยากไปมากนางอยากไปแบบสัมผัสอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเอออยากไปมากซึ่งเราบอกว่า เอส เจ ก็ Super Junior ก็จัดคอนเสิร์ตแล้วเราก็รอว่า เอ็กโซ เมื่อไหร่นี่ เอ็น ซี ที Dream ก็ออกมาแล้ว เอ็น ซี ที นั่นตอนที่ก็ออกมาแล้ว เฮ้ย ตังอยู่ไหนกูอยากได้ตังอยากแบบว่าเอาเงินมาเยอะๆแล้วไปซื้อบัตรแล้วไม่ไปคอนคอน ยิ่ง Red Velvet คืออยากพานางไปมากๆพาอยากพาไปแบบเอออยากพาไปมากๆเลย คืออยากให้นางสัมผัสเรื่องเกี่ยวกับว่าคอนเสิร์ตจะเป็นยังไงแล้ววันนั้นอะเราพูดกันอยู่ว่าจะยืนตรงไหนจะไปตรงไหนซึ่งตอนแรกอะพูดกับนางไปว่าขอบัตรหลุม นางบอกเฮ้ยไม่เอากูไม่อยากยืนกูปวดหัวโค้งหัวเข่า อ่ะเราดูแถวเอามึงแถวนั่งไหมเอ้ยมันจะเห็นไหมวะมึงสายตาสั้นไหมล่ะเออขอพูดคำหยาบนะสายตาสั้นไหมถ้าไม่สั้นก็หนังตรงนั้นได้ จากดูราคาดูบัตรเสร็จปุ๊บ ต้องมานั่งดูราคาต่อ เราจะดูแบบอะไรก็ได้ที่มันไม่ได้ต้องเสี่ยงสุ่มเสี่ยงอะไรกันเยอะแยะ คือครั้งหนึ่งในชีวิตทุกคนที่เราต้องไปดูคอนเสิร์ต ยิ่งคอนเสิร์ต Red Velvet ที่นางชอบมากแล้วอ่ะ ภาวนาอยู่แล้วว่าขอให้ Red Velvet เนี่ยมาจัดคอนเสิร์ตที่ไทยนะคะจัดที่เกาหลีเสร็จจัดที่ญี่ปุ่นเสร็จแล้วมาที่ไทยเถิดค่ะอยากให้เพื่อนไปสัมผัสว่าเออคอนเสิร์ต Red Velvet มันสนุกขนาดไหนจะได้เห็นตัวเป็นๆของเอ่อทั้งห้าคนยิ่งคนนั้นที่ชอบมากๆเลยแบบว่าโอ้ยสุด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 หลุดนะคะนี่ภาวนามากเลยทุกคน จะบอกให้นะคะ อันนี้ก็แค่คร่าวๆในการที่แบบว่าเล่าในการติ่งของ Red Velvet ของเพื่อนเรานะคะ ซึ่งเราให้คำใบ้ไปแล้วนะคะว่าคือระหว่างพี่ Irene กับพี่ Wendy นะชอบคนไหนมากที่สุด แล้วอยากให้เพื่อนมาคอมเมนต์ในใต้คลิปว่า วันนั้นที่เปิดอะที่ในมหาลัยอะ เปิดเพลงอะไรแล้ววันแล้วเพลงนั้นอะทำให้ถามกูอะเออเพลงนั้นก็คือเพลงอะไรจำไม่ได้ แต่เหมือนเหมือนจำลางๆว่าเหมือนเปิดเป็นเพลง Bad Boy Psycho หรือ Power Up เนี่ยแหละสามเพลงนี้แหละเราไม่รู้ว่าเพลงนั้นเพลงไหนที่ทำให้แต่สะกด ใจมนัสนั้นได้นะคะ แล้วก็ใครนะคะที่เป็นแฟนดอมของ Red Velvet ค่ะ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ว่าคุณชอบเมนคนไหนมากที่สุด มาสู้กับเพื่อนเราก่อนโอ้ยขายข้อมูลเยอะขายให้นางเลย ยิ่งอัลบั้ม ฝากบอกนางหน่อยว่า ไปซื้อใครที่มีแหล่งการซื้ออัลบั้มของ Red Velvet สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะทุกคน ช่วยบอกนางหน่อย นางได้ได้ไปซื้อแบบว่าคุ้มแต่คุ้มอ่าอะไรอย่างนี้ นะคะ ใครที่ติดตามช่องเรานะคะ ใครที่ไม่ได้ยังไม่กด sub กด sub เลย กด กด กดนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดไลค์ กดไลค์ ใครที่เป็น เพื่อนของเพื่อนนะคะ กดแชร์ให้เพื่อนดู กด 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 ยิ่งสำคัญคือคอมเมนต์ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะทุกคน เราพร้อมอ่านเต็มที่แน่นอน วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ กล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ